นี่จ้าตอนนี้ก็เริ่มย่างเสร็จแล้วเนาะ อันนี้ก็จะเป็นไส้หมูเนาะ แล้วก็สิมีคอหมูย่าง มีปีกไก่ตีนไก่นี่ก็สิเป็นบรรยากาศหน้าร้านเนาะ ตอนนี้ก็ย่างสิเบิดแล้วย่างขึ้นหลายๆขายเทื่อเดียว แล้วคันมีลูกค้ามาเรื่อยๆก็สิย่างเรื่อยๆค่ะ นี่ก็จะเป็นคอหมูย่าง คอหมูย่างเนาะ นี่ก็สิเป็นตีนไก่ตูดไก่ เป็นตูดไก่ เป็นตีนไก่เป็นปีกเป็นคอหมูย่างแล้วก็เป็นไส้ ก็ขาย ขีดละ40 บาทเนาะค่ะ ราคาย่อมเยาข้าวเหนียวก็ห่อละ5 บาท พอกินได้เนาะ ก็บ่แพงหลาย คอหมูย่างสำหรับคนแบบ เฮ็ดงานธรรมดาก็ กินได้เนาะค่ะขีดละ40 บาท ก็ถือว่าบ่แพง บ่แพงแรง2 ขีดก็อิ่มค่ะบางเทื่อก็ขีดเดียวข้าวเหนียว น้ำจิ้มก็อิ่ม นี่ก็สิเป็น น้ำจิ้มสมัยนี้ก็สิบ่ใส่ถุงมัดมัดแล้วเนาะค่ะเนาะก็สิเป็นแบบถ้วยแบบถ้วยสำเร็จ ตักแล้วก็ลอกเลยเนาะ ก็สิให้เบิ่ง ยามตัก กล้องก็บ่เห็นเนาะ นี่ค่ะน้ำจิ้ม ก็สิตักประมาณ ช้อนตวงหนึ่งพอดีเนาะ ประมาณนี้ค่ะ กินกับ คอหมูย่างแล้วก็ไส้ย่างเนาะบางคนซื้อไก่ก็สิขอน้ำจิ้มเนาะไปจิ้มข้าวเหนียวก็คือว่าแซ่บ สูตรไผสูตรมัน น้ำจิ้มนี่เคี่ยวชั่วโมงหนึ่งเนาะเคี่ยวน้ำมะขามเปียกบ้านเราบ่ได้เฮ็ดน้ำพริกปลา แจ่วธรรมดาเนาะก็สิเคี่ยวน้ำมะขามเปียกแล้วปรุงรสสูตรของสาวอุบลเอง เวลาตักน้ำจิ้มร้อยก็สิโรยด้วยข้าวคั่ว ที่คั่วมาจากข้าวเหนียวคั่วเองค่ะแล้วก็ปั้นเอง ก็สิเฮ็ดเป็นลักษณะนี้เนาะไว้ท่าแถม ก็สิตักน้ำจิ้มไว้ตักน้ำจิ้มไว้ยามลูกค้ามาก็เราก็สิหยิบให้เลยเนาะค่ะ มันก็สิสะดวกสำหรับเราอะนะ ว่าเวลาเราเฮ็ดอิหยังที่มันสะดวกเราก็ เฮ็ดไว้ท่าเลย ถ้าสมมุติว่าลูกค้ามา นี่เราหั่นของอยู่นี่เราตักน้ำจิ้มไปนำมันก็สิช้าเดะพี่น้อง เราก็ตักเตรียมไว้จัก5-6ถ้วยเนาะ มื้อนี้สาวอุบลออกมาช้าแหน่ มื้อหวยออก <laughs> คือสิรู้กันเนาะ ปกติเสาร์อาทิตย์นี่สาวอุบลสิขายประมาณ4 โมงเช้า3 โมงเช้าเนาะค่ะจนถึง ทุ่มหนึ่ง ถ้าวันธรรมดานี่สาวอุบลสิออกมาบ่ายโมงครึ่งย่างบ่าย 2บ่าย 3 4 โมงก็คือเสร็จเบิดแล้วจ้ะ คือลูกค้าก็เริ่มมาเนาะวันธรรมดาก็สิขายดีแหน่ เสาร์อาทิตย์นี่ก็ได้ปกติค่ะ ควันตรวจๆอยู่พี่น้อง ควันตรวจๆอยู่ ถิ่มคอหมูไว้สองชิ้นใหญ่ๆ ชิ้นละโล ลืมเบิ่งเกือบไหม้ คันไหม้นี่คือ game over เลย จบเลย เสียไปเลยค่ะหน้านั้น คอหมูชิ้นนั้นก็คือต้องปาดหนังออก เฮ็ดใหม่ก็คือสิบ่งามค่ะ นี่เนาะค่ะ เฮาก็สิตักน้ำจิ้มไว้ น้ำจิ้มเฮาก็สิประมาณนี้ค่ะ เฮาก็สิตักน้ำจิ้มไว้ประมาณสี่ห้าหกถ้วย แล้วก็มีข้าวคั่วไว้ถ้าโรยหน้าเนาะ อันนี้เฮาก็โรยเรียบร้อยแล้ว เฮาก็ปิดฝากันฝุ่นเนาะ คอหมูย่างซุมื้อนี้สาวอุบลก็สิบ่ได้ใส่ถุง หั่นๆๆแล้วใส่ถุงนะคะ สาวอุบลก็สิใส่แพ็กเกจแบบใส่กล่องใส ก็สิเบิ่งเรียบร้อย น่ากินเนาะ เขียงเฮา เขียงเฮานี่ก็สิปิดฝา ปิดด้วยผ้าขาวบางให้สะอาด ลูกค้าแนมแล้วมันสิสะอาดหูสะอาดตาเนาะ อันนี้สิเป็นกิโลชั่ง ขีดละ 40 บาท เฮาก็สิมีป้ายบอกลูกค้าเรียบร้อย ว่าขีดละเท่าใด ลูกค้ามาเห็น เพิ่นก็สิได้ฮู้เนาะ เฮาสิแจ้งราคาก่อนตลอด ถ้าสมมุติว่าเฮาหั่นๆไปแล้ว เฮาไปบอกลูกค้าทีหลัง ลูกค้าสิเสียความรู้สึก ลูกค้าสิเสียความรู้สึกเนาะ แม่ ตอนนี้ลูกค้ามาแล้ว เอาหยังจ้า มาเลยจ้า ไก่ไม้ละ 10 บาท ข้าวหมูกับไส้ขีดละ 40 บาท
ชิ้นนี้เท่าไหร่คะเนี่ย
ชิ้นนี้หมดแล้ว สิสั่งให้ลูก 2 ขีดพอดี 80 ตอนนี้หมูกำลังขีด เอาบ่ลูก
ไม่เอาค่ะ กินคนเดียว
กินคนเดียวก็เอาชิ้นเล็กหั่นก็ได้ ขีดเดียวก็ได้
อันนี้จะขายยังไงคะ
ขายละ 5 บาทจ้า ตีนไก่
อันนี้เอา 20 บาท
ถ้าไม่เอาชิ้นใหญ่เราก็แบ่งได้ลูก ป้าขอซื้อขีดนึงอย่างเงี้ย ป้าก็ขาย บางทีลูกค้าเขาขีดเยอะ ใบไม้ใบหญ้าก็หล่นลงมาตามธรรมชาติ แค่นี้เหรอลูก
ค่ะ
เอาข้าวไหม
ไม่
ลูกค้าก็สิไปแล้วเนาะค่ะ สำหรับบางคนก็สิว่าเนาะตามกำลังทรัพย์ ก็บ่ว่ากันเนาะค่ะแล้วแต่ไผสิกินเนาะ สาวอุบลก็ขายจั่งซี้ล่ะค่ะบางเทื่อ แต่กี้บ่มีตาชั่ง สาวอุบลกะเอา ไส้นี่ก็กองละ40คอหมูนี่ก็ตัดเป็นชิ้นชิ้นละ40ก็คือพอสาวอุบลลองกะแล้วสาวอุบลลองมาชั่งเบิ่งมันก็ได้ขีดหนึ่งบางเทื่อขีดเลยหน่อยๆสาวอุบลก็ให้ไปเลย ก็สิประมาณนั้นล่ะค่ะมันสิมีเหตุการณ์อยู่เหตุการณ์หนึ่งลูกค้าโวยผู้ชายเนาะค่ะเนาะเพิ่นว่าขายจั่งใดสาวอุบลบอกว่าขายขีดละ40ค่ะไส้กับคอน่ะบัดเพิ่นเลือกแล้วเพิ่นก็เอาวางไว้เพิ่นว่าเอาชิ้นนี้บัดสาวอุบลว่าชิ้นนี้60บาทโอ๊ยบ่เอาเพิ่นว่าจั่งซี้เนาะ เพิ่นก็บ่เอาแล้วเพิ่นก็ตัดออก แล้วว่าสาวอุบลก็เอาใส่ถุงแล้วเพิ่นก็บ่เอาจั่งซี้นะจ้ะเอาจั่งใดจ๊ะ
เอาอันนี้ชิ้นหนึ่งครับ
ชิ้นนี้ใหญ่มากเลยนะลูก
เท่าไหร่
1 ขีด 2 ขีด 2 ขีดครึ่งนิดๆ80 90 100พอดี
ครับ
แต่มันเลยไปอยู่นิด เลยไปเกือบขีดเล็กๆ3 ขีดอะป้าให้ นี่ครึ่งหนึ่ง เสียงหยังเนาะ เสียงละครโอ้ยตกใจเบิด ว่ามันเสียงอะไร นุ่มๆจะแบบนี้ ข้อหมูย่างแบบ ติดเอ็นขาวน่ะกึบๆน่ะเบิดแล้ว ก็สิเหลือแต่แบบนุ่มๆ มี100เขาบ่ลูก
ก็เอาครับ
คุณครับ ก็สิประมาณนี้เนาะค่ะ ขีดละ40 บาทเนาะ2 ขีดครึ่ง80 90 100ก็คิดไป100เนาะขีดเลยขีดเลย2ขีดหน่อยๆค่ะก็คิดไป100พอดี จั่งซี้ล่ะค่ะ บรรยากาศเริ่มมีคนมาแล้วค่ะ เริ่มมีคนมาซื้อ นี่ล่ะสาวอุบลเดี๋ยวสิหาเงินซื้อกล้องก่อนเด้อให้ขายดีๆก่อน สาวอุบลสิหาเงินซื้อกล้อง <laughs> ตอนนี้ตั้งไปตามธรรมชาติซะก่อน บรรยากาศตอนนี้ก็แดด แดดแรงนะคะ สาวอุบลก็ร้อนเนาะ ก็สิย่างไว้หลายๆ ค่ะย่างไว้หลายๆก็สิพอเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็มีส่ำนี้เนาะเดี๋ยวสาวอุบลสิมาอัปเดตให้เบิ่งซุมื้อเนาะว่าเป็นจั่งใด <laughs> สำหรับคลิปนี้ก็ ขอสวัสดีค่ะ ขอฝากกดไลก์กดติดตามแหน่เด้อจ้าเด้อ